ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านป่วยหนักหลังผ่าตัดออกมาพักฟื้นที่บ้านภรรยาก็หายออกจากบ้านไปนะคะต้องต้องใช้ชีวิตตามลำพังก็เกิดอาการเครียดหนักก่อเหตุจุดไฟเผาบ้านตัวเองและยิงตัวตายตามค่ะ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรลานสักพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรอุทัยธานีเข้าไปตรวจสอบบ้านชั้นเดียวของนายชิ้นมาเกิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เก้าบ้านบึงเจริญตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีหลังจากก่อเหตุสลดจุดไฟเผาบ้านตัวเองแล้วใช้ปืนลูกซองสั้นแบบไทยประดิษฐ์ยิงกรอกปากตัวเองเสียชีวิตภายในบ้านพบร่างของนายชิ้นนอนเสียชีวิตอยู่ข้างเตียงนอนนะคะสภาพถูกยิงด้วยอาวุธปืนเข้าปากจมกองเลือดใกล้กันพบอาวุธปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกจากการสอบสวนทราบว่าเมื่อเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกานายชิ้นได้โทรศัพท์หาผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจะฆ่าตัวตายและเผาบ้านจากนั้นก็ได้วางสายไปผู้ใหญ่บ้านจึงรีบโทรศัพท์ให้เพื่อนบ้านเข้าไปตรวจสอบพบไฟกำลังไหม้บ้านนายชิ้นจริงจึงเรียกรถบรรทุกน้ำอบต.ระบำพร้อมด้วยชาวบ้าน ช่วยกันงัดประตูเข้าไปในบ้านและดับไฟก่อนที่จะลุกลามไหม้ทั้งหลังทั้งนี้พบว่าในชิ้นนอนเสียชีวิตแล้วจากการสอบถามเพื่อนบ้านทราบว่าในชิ้นได้ป่วยด้วยโรคกระเพาะรั่วและเคยเข้ารับการผ่าตัดออกมาพักตัวอยู่ที่บ้านเพียงลำพัง เนื่องจากก่อนหน้านี้นะคะภรรยาก็มีปากเสียงกันแล้วก็ออกจากบ้านไปต่างจังหวัดคาดว่าในชิ้นน่าจะเกิดอาการเครียดประกอบกับเจ็บป่วยไม่มีผู้ดูแลด้วยจึงคิดสั้นก่อเหตุดังกล่าวค่ะ